นะครับ โจยโสธรเสื้อเขียวนะครับ ต้นฟลุ๊คสารคามนะครับ
คู่เอกนำรายการนะครับ วันนี้นะครับ สวัสดีนะครับ
เสื้อเทานะครับ ต้นฟุกสารคามต่อ 3 แต้มนะครับ
เข้ามาแล้วขอคนละ 1 ไลค์ 1แชร์นะครับ เป็นกำลังใจให้นักกีฬานะครับสำหรับคู่นี้นะครับ
แปรล่างข้ามฟรีนะครับ ไม่มีบล็อกนะครับ
แปรร่างข้ามฟรีนะครับ อาทิตย์ที่แล้วไม่ได้เตะกันนะครับยกเลิกกันไปนะครับ
คู่นี้ชิง 4,000 นะครับ ไปกลับนะครับ
ในเหลี่ยมเดิมนะครับ วันนี้นะครับ ในเหลี่ยมเดิมนะที่จีบกันไว้นะครับ
โจให้ได้โจ
เจ้าโจนะครับ จะมาเต็มไหมนะครับ
เกียร์มวยน้อย
มาดูนะครับ เจ้าต้นฟลุ๊คนะครับ ต่อ3แต้มนะครับ ต้นฟลุ๊คสารคามนะครับ ต่อ3 แต้มนะครับโจยโสนะครับ
เอาให้ได้ล้มยักษ์ให้ได้ จะได้เกิดสักที
วางเดิมพันเลยป่ะครับ นะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามเพจไปด้วยนะครับ คู่นี้เจ้าโจยโสนะครับ มาเต็มร้อยนะครับ วันนี้นะครับ ในเหลี่ยมนี้นะครับ ขออนุญาตซูมนิดนึงนะครับ จะได้เห็นชัดขึ้นนะครับ ในเหลี่ยมเตะนี้นะครับ ครับขอบคุณครับ
กล้องแตกแน่นอน
ต้นฟลุ๊คนะครับ คู่นี้นะครับ แพ้เจอผมนะครับ
เป็นแอดมินชาร์จครับ
คู่นี้เจอเอ็นเบนชามนะครับแพ้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามเพจไปด้วยนะครับ
ผมรับทุกคน มีเงินรับเบิร์ดเลยนะ
เพราะว่าคู่นี้นะครับคู่เอกนำรายการนะครับเจ้าต้นฟลุ๊คกับเจ้าโจยโสนะครับ ต้นฟลุ๊คนะครับดีกรีนะครับ ก็ชนะกระติบน้อยไปอาทิตย์ที่แล้วนะครับ3เซตรวดนะครับ กระติบน้อยต่อ3แต้มนะครับ วันนี้นะครับเจ้าต้นฟลุ๊คนะครับ มาต่อเจ้าโจยโสนะครับ3แต้มนะครับ ในเหลี่ยม3แต้มนี้นะครับ ถ้าเจ้าต้นฟลุ๊คต่อนะครับ น่าจะได้เตะเยอะเลยนะครับ เพราะว่าทักเข้ามาหาผมเยอะมากเลยนะครับ ในเหลี่ยมนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามเพจด้วยนะครับ
แอดมินชาเหมือนเดิมครับ ต้นฟลุ๊คต่อ3 แต้มครับ
เขมรน้อยนะครับเขมรน้อยกลับแล้วนะครับ แชร์ให้ด้วยนะครับเจ้าเขมรนะครับ
ทางนู้น ต้นฟลุ๊คสารคามครับต่อยเจ้าโจยโสธรไป3แต้มครับ
เจ้าบอลนะครับ เจ้าบอลสุรศักดิ์นะครับเมื่อไหร่จะมานะครับ
เกมจะเป็นไงต้องไปรอชมกันครับ
พี่จะพาลงรายการนะครับ
ไปนึงไงเนาะ ใช่ป่ะ แล้วก็ได้
คู่นี้นะครับ เดือดมาตั้งแต่สนามหัวโทนแล้วนะครับ เดือดมาตั้งแต่สนามหัวโทนนะครับ วันนี้ ได้มาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ครั้งนั้นนะครับแพ้เจ้าต้นฟลุ๊คไปแต้มเดียวนะครับ13-12นะครับ เจ้าโจยโสนะครับ วันนี้นะครับได้มาแก้มือกันใหม่นะครับ เป็นเจ้าต้นฟลุ๊คต่อ3แต้มเลยนะครับ
เดี๋ยว จะวางก่อน 3 2 5 3 2 1 ลอง
โจยโสมาเต็มร้อยนะครับขอคนละ1ไลค์1แชร์นะครับ
ทางแล้วผู้สอนย้อนให้
นะครับกรรมการนะครับเป็นเจ้าฟิล์มนะครับ เป็นครูฟิล์มนะครับกับเจ้านิวนะครับกรรมการ2นะครับ ข้างหน้านี้เป็นอันสุวรรณภูมิกับป๋าโดมได้ตังแล้วโอ้เดินอัวชิบหายเลยโอ้
ขาหน่อยจะให้เขาไป
นะครับชิงไปเรียบร้อยนะครับสำหรับอันสุวรรณนะครับ
ทันแน่นอนครับคู่นี้ทันแน่นอนครับมาเลยครับเจ้าเก้ครับฝากไว้แชร์ครับ
คู่ในรายการเมื่อกี้นะครับคู่แรกนะครับ ก็มาซ้อมนะครับก็มาซ้อมนะครับเพราะว่า
ได้ภาคมันมา
นะครับ ต้องขออภัยนะครับคนที่ทักเข้ามานะครับในไก่นะครับผมยังไม่ตอบแชทนะครับ <coughs> เรื่องไก่เอาไว้ที่หลังนะครับวันนี้ผมมาตะกร้อนะครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับเจ้าหนุ่มเอาแล้วครับเจ้าหนุ่มเข้ามาดูแล้วครับฝากกดไลค์แชร์นะครับ นี่นะครับฝั่งทางนู้นต้นฟุกครับ
ต้นฟุกสารคามนะครับ
ต้นฟุกสารคามที่ว่าพลาดเจ้าหนุ่มไว้นะครับที่บุรีรัมย์นะครับอ๋อครูปรับเจ้าฟุกมาแล้วนะครับ ต้นฟุกแพ้
ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ
ขอเบิ่งแล้ว หนุ่มบุรีรัมย์
คู่นี้มันแน่นอนนะครับสำหรับเจ้าต้นฟุกนะครับต้นฟุกสารคามกับเจ้าโจยโสนะครับ
นี่แหละของจริงคนปราบ สารคาม เปิดโอกาสให้แก้ไหมครับเนี่ยนะครับเปิดโอกาสให้แก้ไหมฝากไลค์แชร์ด้วยนะครับ
เป็นแอดมินให้เขาเนี่ย
ผมบอกว่าเป็นนะครับอ๋อสวัสดีครับวันนี้ครับ
มาลงเก่งไปรถ
5-4 ต่อ 3-2รอง
โอ้โหอย่าเอาเข้าไป
มือแดงนะมือแดง
อย่าเอาเข้าไปครับอย่าเอาเข้าไป เดี๋ยวเพจผมเด้งเนี่ย
ยกขึ้นเนี่ยยกขึ้นเนี่ยไอ้เพิ่นบอกพอดีบอกอันเดียวพอดีเด้อ
เขาแก่บ่ ฮะ เขาแก่บ่ เขาแก่บ่
มันก็เข้ากันเบิดเลยแหม่
บอครับ
ไปพักยก
อันนี้เป็นมาผิดดิ
แม่นยกขึ้นมาสูงนะ
ถ้าแต่ว่า เดี๋ยว
แล้วถามมึงหันบ่แก่กันสิเมีย
เดี๋ยว ยกขึ้นได้วะเนี่ย บ่เนี่ยขาเนี่ย
มันสุดแล้ว
ยกขึ้นได้บ่
เอาไปพักยกไหม
โอ้ยซื้อไหมหุ่นซื้อยาวคือเพิ่นหุ่นน่ะ
เดี๋ยว เสียแล้วอันหนึ่ง
ฮะ
เสียแล้วอันหนึ่ง
โอ้ยตายแล้ว
เอามาทีตรงนั้น
เอาเอง
อันนี้ยาบาทอะไรพี่นัทอะไรนี่
พร้อมนะครับ
เยี่ยมเลย
เดี๋ยว
ไปเลยเหรอ
นี่สั่งมาอยู่
0
เลยล่ะ ไอ้ประดมขามหันนี่กินนั่นนะ
3
ถ้ามีโอกาสจะจัดให้ครับโอเคครับเจ้าหนุ่ม
1
มาแล้วครับ
2เจ้าโจยโสลูกนี้
แม่น
เอาแล้วครับ
เกมเดือดนะครับเกมเดือดนะครับ
แต่ก็ FC เจ้าหนุ่มนะครับ
เดี๋ยวส่ง
ลูกแรกก็เดือดเลยนะครับสำหรับโจยโสนะครับ
หนุ่มบุรีรัมย์นี่สุดยอดนะครับปืนโอ้โห เอาเจ้าต้นฟุกลงได้ต้นฟุกชนะกระติบน้อยพระราม2
เขาหุ่นไหมเอาบ่
3 0
เขาล่องนี่ล่ะ
3-0นะครับ
บ่แม่นเขาเจ้าล่องไหมล่ะ
3-0 ครับต่อให้เจ้าโจยโสธร 3แต้มเอาแล้วครับ
โอ้โหเจ้าโจเสิร์ฟดีนะครับเจ้าต้นฟลุกหลุดนะครับ
เอาไอ้ปลาตองนั่น
เป็นแต้มนะครับเจ้าโจนะครับ
เจ้าโจบวกแต้มขึ้นมาเป็น
3-2ลง 3-2
4-0แล้วครับตอนนี้นะครับ ฝากกดไลค์แชร์นะครับ4คนชมครับ
3-2ลง
พูดง่ายๆเลยนะครับคู่นี้นะครับ
สี่เหรอแหม่
มันจดย้อยแน่นอนครับ
3-2 ลง
สกอร์อยู่ที่4-0แล้วนะครับ
นี่ทางไหนต่อ
4 0
ต่อทางคุณ
4-0 ครับ เอาตัดซ้ายเหมือนเดิมครับ
ตัดหน้าสายสวยนะครับ
เอารอซ้ายต้นฟุกครับ นี่
เสียนะครับเจ้าต้นฟุก
เสียเท้าครับ อ้าวโจยโสบวก2แต้มนะครับตอนนี้
โอ้โหนำห่างแล้วนะครับเป็น5-0นะครับ
มันท่าแปลงหนาบักขาวหนึงแม่
เป็น 5-0 แล้วครับตอนนี้
5 0
5-0นะครับ
ต้นฟุกสารคามต่อ3 แต้มเอาต้นอ๋อเจ้า
โอ้โหเสิร์ฟดีนะครับตันหัวเน็ต
ดีครับ
โจครับ ทำการบ้านมาดีครับเจ้าโจ
เรียบร้อยนะครับเป็น 6-0นะครับ
ยโสธรครับ6-0แล้วครับตอนนี้
เอาอีกรวดนะ
ต้นฟุกจะล็อกเกมเสิร์ฟได้ไหมครับ
6-0
6-0 นะครับ
6-0ครับ โอยโสธรตัดไป
1 2 เจ้าต้นฟุกลูกนี้
2 ต้นฟุก เอ้า
กระทืบเรียบร้อยดีนะครับ
อยู่แล้วครับตอนนี้ครับ
เปลี่ยนส่งครับ
มันแน่นอนนะครับสูสีแน่นอนนะครับ
ส่งแล้วครับตอนนี้นะครับล็อกอยู่แล้วครับเจ้าต้นฟุกสารคาม
ต้นฟุกต่อ 3แต้มนะครับ
เขาเฮ็ดจังไดสามนี่
เอาแล้วครับ
เจ้าเอกนะครับเจ้าเอกนะครับ
เอกท่าขอนยางเอาแล้วครับกระดกมือครับ
พร้อมครับ
เอกท่าขอนยางนะครับ
เขาเฮ็ดจังซี่ได้ล่ะ
0-6
เขาเฮ็ดจังซี่
3นี่ 3-2
ผมก็เฮ็ดจังซี่
0-6ครับ
เขาอยู่ว่าสามอยู่
นี่3
เปลี่ยนส่ง
นี่
เอาแล้วครับเสิร์ฟไม่ข้ามครับ
นี่ 3-1นี่ 3-1 นี่ 3-2
ตลาดหุ้นปั่นป่วนครับ
6-0
ครับพี่เอทอร์โดผมขออนุญาตเลยครับพี่โอเคครับขอบคุณมากครับ
1 2เจ้าต้นฟุกเรียบร้อยนะครับ
นี่นะต้นฟุกลากเตะลากเตะครับ
เปลี่ยนส่ง
เข้าฟอร์มนะครับ คือ แกเริ่มสดขึ้นมาเพราะว่าชนะพี่กระติบพระราม2นะครับ
สนามนี้กำลังเดือดนะครับ
เดือดแน่นอนครับสนามบ้านหนองเบนของเรา
0-6
0-6ครับ
0-6ครับ โอ้โหเจ้าต้นฟุกเสิร์ฟดี
เจ้าโจว่าไงลากเข้ามา
เจ้าโจหลุดไหมลูกนี้
โอ้ยังอยู่ครับโจยโสธรครับขายาวครับ
กระทืบนะครับ ทำดีนะครับเจ้าโจนะครับ เจ้าโจนี่ดูเหมือนจะสดนะครับวันนี้มาสดมากนะครับเจ้าโจนะครับ
โอ้ยไม่สบายเท่าไหร่ครับ ขายาวจริงๆครับ
งานหนักของเจ้าฟุกนะครับเจ้าต้นฟุกนะครับ
เอาแล้วครับฝากกดไลค์แชร์ครับ
6-0
6-0ครับ
6-0ครับ
ต้นฟุกสารคามต่อ3แต้ม
1
เจ้าโจบวกอีก3เป็น6แล้วครับตอนนี้
2ลูกนี้ว่าไงกระทืบเรียบร้อยดีนะครับ
โอ้โห ต้นฟุกล็อกอยู่ครับ0-6แล้วครับ
0-6
0-6นะครับ
0-6มาแล้วโจตัดสายมาโอ้อ้าวแล้วครับ
ไข่แตกแล้วนะครับเจ้าต้นฟุกนะครับ
แต้มแรกของต้นฟุกแล้วครับ กำลังสิไปครับมวยบ่ได้ซ้อมเป็นตามีเหลี่ยม
1-6
จาก200บอมีครับมาเลยครับ
1-6
วันนี้
โอ้โห 2แต้มซ้อนเลยนะครับ
โอ้ 2 แต้มติด ต้นฟุกครับ
เจ้าต้นฟุกเสิร์ฟดีนะครับตัดซ้ายตัดขวานะครับ
ไล่มาแล้วครับ 2-6 แล้วครับ เอาแล้วครับต้นฟุกครับ
มันแน่นอนนะครับมันแน่นอนสูสีครับ
ตอนนี้มีเวทใหญ่ๆเยอะครับ
2-6
2-6ครับ
2-6ต้นฟุกสารคามตัดมาเจ้าโจ1เจ้าโจ2 ลากเข้ามา
1 2
นี่แหละครับปลาช่อนรอยน้ำครับ
โอ้โห
เปลี่ยนส่ง
ท่านี้นะครับเป็นท่าในตำนานนะครับ
เอาอาถาเรือครับโอ้โห มาแล้วครับ
ท่าในตำนานครับปลาช่อนลอยน้ำ
อันนี้ปลาช่อนยังไม่
แอดมินชาร์ปบอกอย่างนั้นครับ
6-2
ผิวครับปลาช่อนอ้วนๆอยู่นะครับเจ้าฟอร์ดเซลเลยครับเมื่อกี้นะครับฟอร์ดร้อยเอ็ดครับ
ต้นฟุก 2 ลูกนี้ว่าไงเตะ
อ่ะ มาแล้วไง
โอ้โหตะกอมาโดนกล้องนะครับ
เปลี่ยนส่ง
ต้นฟุกต้องเตะลากเตะลากเตะ
ขออภัยนะครับ
สามไปลอง
ปลาช่อนใหญ่ครับ
สามหน่อย
ช่อนตัวโต ครับโอ้ลูกดีครับ
ดี
โอ้ไล่มาแล้วครับ
ตามขึ้นมาแล้วนะครับสกอร์ตอนนี้นะครับ เป็น4-6นะครับ
4-6แล้วครับ เบียดมานะครับเหลือ2แต้มครับ เอาละครับต้นฟลุ๊คสารคามครับ
3 6
3-6นะครับ
3-6ออกลูกเสิร์ฟได้
โอ้โหเสิร์ฟพัดหัวเน็ตนะครับโอ้ย
3-6 ครับตอนนี้เหลือ 3 แต้มครับแต้มต่อ โจยโสยอดดีเกียวเรียบร้อยไหม
ยังอยู่นะครับต้นฟุกว่าไงลูกนี้เตะหายนะครับ
โอ้โหเอาระเบิดไปกินครับ มาแล้วครับเสียงต้นฟลุ๊คครับ เอาแล้วครับตบมือกันเกลียวกราวครับ เสียงต้นฟลุ๊คมาแล้วครับ ขึ้นเตะ4-6แล้วครับตอนนี้
4 6
4-6ครับ เจ้าต้นฟุกสูงโอ้
โอ
โหเจ้าโจหลุดอีก้แล้วนะครับตัดหน้าขวานะครับ
5-6แล้วครับตอนนี้เอาแล้วครับเจ้าโจมีปัญหาหรือเปล่าหน้าซ้ายหน้าขวาครับ
พักก่อนนะครับเจ้าโจนะครับพักก่อนนะครับ
ต้องพักเบรกกินน้ำแล้วครับตอนนี้
มีปัญหาแล้วนะครับสำหรับเจ้าโจนะครับ
5 6
5-6ครับ
5-6เหลือ1แต้มโจ1ยังอยู่โจลากเข้าไป
1 2ลูกนี้ว่าไงหัว
ตีหัว
ยังอยู่โอ้โหเรีย้บร้อยเลยนะครับ
โอ 6เท่าแล้วครับ
สกอร์มา6เท่าแล้วนะครับ
สกอร์แต้มเท่า
คู่นี้นะครับคู่แค้นกันนะครับ
6
มาแล้วครับ
เท่า
เท่าครับ
6เท่ากันครับ
ฟุกสารคามตัดมาโอ้โหเจ้าโจยังอยู่ยังแน่นลากเข้าไป
2
นี่แหละครับ
เรียบร้อยเลยนะครับ
เอาไหม
เปลี่ยนทรง
เจ้าโจบอกว่ามาพี่มา
เจ้าต้นฟุกนะครับ เตะกับพี่กระติบน้อยนะครับ
สกอร์แต้มเท่าครับ
กระติบน้อยพระราม2ไปเรียบร้อยนะครับ
6
6-6ครับ เจ้าโสเจอสารคามครับมา ต้นฟุกลากเข้ามา
2
ครึ่งรอบโอ้โห
แก้ไขดีครับ
เปลี่ยนทรง
เอาไหมมันเอาไหม
ครับขอบคุณนะครับสำหรับหัวใจรัวๆมานะครับ ชอบก็กดหัวใจรัวๆมานะครับจะได้ มีกำลังใจนะครับ
6 เท่า
แอดมินให้กำลังใจแอดมินด้วยนะครับ
เท่าครับ ตัดมาซ้ายเจ้าโจมา
1
มีแพ็คให้เห็นครับโจยโสธรซ้าย
โจหลุดนะครับ
ขึ้นนำแล้วครับ
7แต้มนะครับเจ้าโจหลุดนะครับ
7-6แล้วครับตอนนี้
เปลี่ยนแดนนะครับ ในเหลี่ยมนี้นะครับ
เตะย่ำขึ้นเห็นว่ามันเตะสลัวสลัว มันมามันไล่ เจ้าเห็นว่าเตะที่ว่าเขาไปเตะว่าเตะบนถอนรถถึงลูก
13 แต้มนะครับ
เสียกันไหล
สวัสดีท่านผู้ชม20ท่านนะครับเข้ามาแล้วขอคนละ1ไลค์1แชร์นะครับ เป็นกำลังใจให้นักกีฬาและแอดมินด้วยนะครับ
เอาโอเคนะ
7 6
7-6ครับ
ผู้จัดการนะครับผู้จัดการเจ้าต้นฟุกนะครับบังโอนะครับบังโอ
เอาให้คุณยกให้
1 2โจ
3เรียบร้อยนะครับไม่ดีเกี่ยวนะ
เปลี่ยนทรง
เอาให้ตัวก็ได้
ครับ
โจระเบิดไปกินครับเจ้าโจยโสธร
กูก็ได้หรอกว่า
โทษนะครับต้องขออภัยนะครับ ขยับนิดนึงนะครับ
ห้อยมันตัวน้อย
จะได้เห็นชัดขึ้นนะครับ
6 7
6-7 นะครับ
6-7ครับ ตัดมาโจเอาต้นฟุกซ้ายยังฟินนิดนึงลากเข้าไปกระทืบ
โอ้โห 2ลูกนี้ว่าไง สกอร์เท่ากันแล้วนะครับมันแน่นอนนะครับคู่นี้จบ
ข้ามแล้วครับสกอร์แต้มเท่าแล้วครับ
สูสีนะครับดูแล้ว
เอาแล้วสปอนเซอร์พี่เอทอร์นาโดครับฝั่งทางนู้นนะครับ
7 เท่า
นำทีมงานยโสธร ฝั่งทางนี้บางโอครับทีมงานสารคาม
ตัดมาอีกแล้วนะครับเจ้าต้นฟุกลูกนี้
โอ้
กระทืบนะครับ สอกได้นะครับตะกร้อไป
ทืบได้ดีครับ
ฟัง ห้อยปลาดุม
ชอบคนไหน ก็คอมเมนต์มาได้นะครับ
ยังหนี
7 7
ขออนุญาตแต่อย่าลงราคานะครับ
ไปแล้วครับ
ลูกออกนะครับเจ้าต้น
ลูกออก
ออก
ฟุกนะครับ
เป็นทรง
โอ้โหเอาแล้วครับพี่เอทอร์นาโดครับ
7 เท่า
7 เท่าครับ
7เท่ากันนะครับ
ตัดมา
1
1 2เตะหรือไม่ไม่เตะ
2ลูกนี้ว่าไง
เอา
โอ้โหเจ้าต้นฟุกกระทืบไม่ข้ามนะครับ
ต้นฟุกพลาดเองครับ
นำแล้วนะครับสำหรับเจ้าโจนะครับ8-2นะครับ
เป็นแต้ม
ขอคนละ1ไลค์1แชร์นะครับ
ไอ้ซะไอ้ซะไอ้ซะ
ขอบคุณมากเลยนะครับ
ร้อยหนึ่งซะ
8 7
8-7นะครับ ขอ1แชร์นะครับสำหรับเจ้าบอลนะครับสุรศักดิ์
ต้นฟุก 1ต้นฟุก2โอ้
ไม่ได้เกี่ยวนะครับเจ้าโจนะครับ
มา โอ้โหต้นฟุกปาดหนักจริงๆครับลูกนี้
เปลี่ยนทรง
ต้นฟุกสดนะครับ ตอนนี้นะครับเจ้าฟอร์ดนะครับได้ใส่รองเท้าแล้วนะครับแต่ยังหาเหลี่ยมเตะกันไม่ได้นะครับฟอร์ด101นะครับบังโอ เมียหลายครับ บังโอเมียหลายครับพะนะ แมนบอ นักแสวงหาครับ ผู้เดียวเหรอครับ
7 8
<laughs> เอาไปหาแต้มพะนะครับ
ตัดไปเอาแล้วครับเจ้าโจยโซลากขึ้นเตะหรือไม่ปลาช่อนลอยน้ำอีกแล้วครับปลาช่อนเนี่ยโอ้โห
ให้ผมน้ำก็ได้นะครับ เรียบร้อยดีนะครับ
มาเสียชื่อพี่อาร์ตท่าเรือเลยนี่ปลาช่อนเนี่ยปลาช่อนตัว เล็กเขาเรียก
8 7
8-7
8-7นะครับ โอ้โหจะยังอยู่เจ้าต้นฟุกลูกนี้ว่าไงกระทืบ
เอา เร็วมากครับต้นฟุก โอ้โห
สะบัดข้อได้แรงนะครับเจ้าต้นฟุกนะครับไม่มีสิทธิ์เกี่ยวนะครับสำหรับเจ้าโจนะครับวันนี้โอ้ย
นะครับ ตอนนี้ดูท่าทางเจ้าโจจะเริ่มล็อกกันกับเจ้าต้นฟุกแล้วครับสกอร์ยังไม่ไปไหนครับตอนนี้
ขอโทษนะ
8
7-8นะครับตาม1 แต้มเจ้าต้นฟุก
เริ่มจะไม่ไปไหนแล้วครับตอนนี้นะครับเริ่มจะอยู่นะครับ
เจ้าโจ 1 2โอ้โหยังติดเกี่ยว แก้ไขข้ามมา โอ้โหแก้ไขดีนะครับ
โอ้ เจ้าโจครับทำเบาๆครับ
เจ้าต้นฟุกนะครับ
เกือบเป็น มีดวงครับเจ้าต้นฟุกครับลูกนี้แก้ไขมาพลิกเน็ตเป็นแต้มเลยครับ โอ้โห
8 เท่า
8 เท่าครับ
8เท่ากันนะครับเทพโยไปไหนครับเทพโยถ้าเทพโยมานะครับเจ้าฟุกจะเงียบนะครับ
ดี
ลูกดีครับโอ้โหต้นฟลุ๊คเสิร์ฟดีครับเมื่อกี้ครับ โอ้เต็มเส้นครับกรรมการบอก
9 8
9-8 แล้วครับ
9-8 ครับ
พลิกแซงครับตอนนี้
ตัดหน้าขวามาเจ้าโจหลุดไหม
โอ
หลุดเรียบร้อยนะค้รับ
ลูกเสิร์ฟครับ
แซงเลยครับ
ดูสิครับเจ้าต้นฟลุ๊คครับ
ไม้เดียวนะครับ เสิร์ฟไม้เดียวนะครับแซงเลยนะครับ ต้นฟลุกนะ
10-8 แล้วครับตอนนี้
ก็นักเตะอารมณ์ดีนะครับขอคนละ1ไลค์ 1แชร์นะครับสำหรับคนที่เข้ามาใหม่นะครับ
โอ้โห เสิร์ฟดีมากๆครับลูกนี้ โจงงเลยครับ
เชิดซันแบ็กนะครับได้เดินทางมาถึงแล้วนะครับเชิดซันแบ็กนะครับ
10 8
อัดไปอีกครั้งโอ้เจ้าโจหนึ่งมาโจสองโจอ่ะโอ้ติดเกี่ยว
1 2
ไม่อยู่ครับ
เปลี่ยนทรง
ด้วยความแรงของลูกกระทืบนะครับ
ลูกแรงนะครับ ลำบากหน่อยนะสำหรับต้นฟลุกนะครับ
8 10
8-10 นะครับ
8-10 ว่าไงโจยโสธรเอ้าไม่ข้ามครับลูกนี้
เจ้าโจ ยิงซ้ายนะครับไม่ข้ามนะครับ
เปลี่ยนทรง
มาแล้วครับ ใครจะอยู่ใครจะไปต้องรอติดตามชมครับ
สวัสดีพี่นัทนะครับนัท
10 8
ต่อ 8ครับ
จานทุ่งนะครับ
ตัดไปซ้ายเจ้าโจใช้หัวลากเข้ามา
1 2เจ้าโจลูกนี้เตะ
ปั๊บโอ้โห
โอ้โห คู่นี้นะครับ
มา
เจ้า ต้นฟลุกนะครับ
เริ่มเตะแล้วครับเจ้าโจครับ
มีเบสนะครับชนะกระติบน้อยนะครับอาทิตย์ที่แล้วนะครับ3เซตรวดนะครับ ติบน้อยต่อ 3 แต้มนะครับ
ขึ้นสองขาลังกาหลังแล้วครับเจ้าโจยโสธร
เจ้าต้นฟลุกนะครับถือว่าสดนะครับวันนี้เจ้าต้นฟลุกมาต่อเจ้าโจยโส3แต้มนะครับ เบอร์1ยโสนะครับ1ยโสกับ1สารคามนะครับ ในเหลี่ยมตะกร้อเดียวนะครับ
8 10
8-10 นะครับ
8-10ครับ
ขอคนละ1ไลค์1แชร์นะครับ
โจตัดโอ้ออกซ้ายปิ้น
โอ้โห
ต้นฟุกลากเข้าไปยังอยู่
พลิกเน็ตนะครับแต่ยังห่างเน็ต
ปาดนรก
ทำดีมากครับเจ้าต้นฟลุก
ปาดเต็มรอบครับ
ลูกเตะหลากหลายนะครับเจ้าต้นฟลุกนะครับ
เป็นคนที่ลากเข้าไปแล้วก็ใช้ลูกปาดเต็มรอบนี่ดีจริงๆนะต้นฟุกครับ
10 8
10-8นะครับ ตัดสายมาเจ้าโจ 2 3ไม่มีเกี่ยวเหมือนกันนะครับ
โจลากมา ปาดนรก มา
เปลี่ยนตรง
พี่ใหม่มีจัดบังคับจะไป
ล็อกกันไปแล้วครับตอนนี้ล็อกกันมาแล้ว
มีครับเดี๋ยวผมจะลงรายการไว้หน้าเพจนะครับทำปกเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวผมจะประกาศ วันนี้แหละครับเดี๋ยวผมจะประกาศนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ
8 10
ต่อ10ครับมาแล้วครับ
รางวัล 15,000 นะครับที่ 1นะครับ
โอ้มาแล้วครับปิ้นนิดนึง แก้ไขครับ
2วันที่29 30 นี้นะครับ
อ๋อครับโจมาแล้วครับแต้มครับ
มีรายการ30 ธันวาคมนี้นะครับปีใหม่นะครับ
9-10 แล้วครับตอนนี้
29 กับ 30 นะครับจัด2วันนะครับในเหลี่ยม
นั่นแหละฟุก
เสิร์ฟฟรีข้ามฟรีครับไม่มีบล็อกนะครับ
ไปใส่ละ ฟุกหาลองอีก
2 ใน 3 นะครับ ก็อย่าลืมนะครับ
9 10
หา
ประกาศด้วยนะครับยินดีต้อนรับนักกีฬาทุก
9-10 นะครับเจ้าโจยโสธรว่าไง
จังหวัดนะครับทั่วประเทศไทยเลยนะครับเปิดโอเพ่นครับ
ตัดมาทางซ้ายเจ้าต้นฟุก
1
เร็วมากๆครับต้นฟุก
2ลูกนี้ว่าไงกระทืบ
โอ้มา ปาดดีครับ เจ้าต้นฟุก อาชีพของเขาเลยครับสารคามนะครับต้องปาดนะครับ โอ้โห
19
10-9นะครับ
ต่อ9ตัดไปโจซ้ายแน่นลากเข้ามา
1 2ลูกนี้ว่าไง
กระทืบ
กระทืบยังติดเกี่ยว
ติดเกี่ยว โอ้ยโจโจต้องมองไปตัด
เจ้าต้นฟุกลากไปลูกนี้
โอ
โอ้โห
้ฟาว
ฟาวนะครับ
สุดเหยียดครับต้นฟุก
โจคือ1ยโสติครับ
ต้องยอมมาลูกนี้เพราะว่ามันจะล้นไปครับเมื่อกี้
ก็น่าจะเป็นเยี่ยงนั้นแหละครับ ในตอนนี้นะครับเพราะว่าผมไม่เคยเห็นสวัสดีพี่โดนะครับโดพุทธบูชานะครับ
9
เมื่อไหร่จะมาครับ
9ต่อ 10 ครับ
ผมมีเหลี่ยมให้เตะแล้วนะครับโดพุทธบูชานะครับ
โจมา
1
ฟุกลากเข้าไปเตะเลยไหมโอ้นี่แหละครับ
2 3 พี่โดจะมาแก้มือให้ต้น
เตะง่ายๆครับลูกนี้
พี่กระติบไหม
คือแก
เปลี่ยนทรง
พี่โด
ชอบเตะ ลูกที่ยกไม่สูงเท่าไหร่นะครับเป็นคนที่มีรอบความเร็วสูงนะครับ
จะมาไหมครับ ต้นฟุกนะครับเดี๋ยวผมจะให้เตะกับต้นฟุกนะครับน่าจะสูสีกันนะครับผมว่านะครับพี่โดนะครับถ้าขาหาย
ต้นฟุกครับ
19
ดีนะ
10 ต่อ 9ครับ
ผมลืมมาพี่โดขาเจ็บ
ตัด 1 2เจ้าโจยโสธรเอ้าโห
1 2
นะครับ
ออกเหลี่ยมได้ดีนะครับเจ้า
เปลี่ยนทรง
เริ่มมีลูกเก๋าเกมเข้ามาช่วยนะครับโจ
โจยโส รู้จักครับพี่ทินกรนะครับวันนี้ไม่เห็นมานะครับ
โจยะโสธร
ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ
9
สารคาม
10
9 ต่อ 10 สกอร์
แชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ
9 ต่อ 10ต้นฟุก 2กระทืบโอ
2ลูกนี้ว่าไง กระทืบ เรียบร้อย้ดีนะครับ
สุดเหยียดครับเจ้าโจ
เปลี่ยนทรง
ทำได้ดีครับต้นฟุก
ลำบากเหมือนกันนะครับเจ้าต้นฟุกนะครับ แต้มต่อ3แต้มนะครับ ที่เหลือทำเองนะครับ
19
10-9ครับ ตัดขวาลูกออกไปนะครับ
ไปแล้วครับโอ้ลูกออกครับลูกนี้เอาละครับ อะไรก็เกิดขึ้นได้ครับ ล็อกกันไปล็อกกันมาครับตอนนี้ครับ
นะครับ
5 ลง
บอกไม่ถูกครับ
5 ลง
ขอไปนะครับได้ยินเสียงก็โทรศัพท์นะครับ น่าจะเป็นเสียงฟ้าโดมนะครับ
9 10
9 ต่อ 10 โจซ้าย
9-10 ซ้าย
ต้นฟุก1 2
ลูกนี้ว่าไงเจ้าต้นฟุก
ปาดแน่นอนครับติดเกี่ยวครับเป็นแต้มหรือเปล่าโจยโสธร
ยังอยู่นะครับ เจ้าโจลูกนี้ว่าไงหัว
โอ
โอ้ย้น่าเสียดายนะครับเป็น
โจ
เปลี่ยนทรง
แต้มเลยนะครับถ้าข้ามมานะครับ
ยังไม่ได้ครับลูกนี้
5 กับ4 5กับ
ว่าน่าสิแมน
4 เอาไปอย่าง
พลาดโอกาส
ดอกครับ
ละร้อย
ครับ
มอดเก่งก็โจไลครับ น่าจะใช่ครับเพราะว่าช่วงนี้ผมไม่เห็นเจ้ามอสเลยนะครับ
ถือว่า พลาดเองนะครับ
19
10 ต่อ 9 ครับ
<laughs> ได้เมีย2 คนนะครับน่าจะใช่นะพี่ทินน่าจะมี8นะครับผมได้ยินมานะครับ
ซ้ายไปหนึ่งโอ้ โจแป๊กเองครับมาแล้วครับต้นแต้มของต้นฟุกครับ
มาเข้ารายการกันต่อนะ
เอาแล้วครับ
2 ต่อ 2
เริ่มไหลไปเรื่อยแล้วครับแต้มครับ
ครับขอสวัสดีท่านผู้ชม29ท่านนะครับ สำหรับคนที่เข้ามาใหม่นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจไว้ด้วยนะครับ
11 9
11 ต่อ 9 ครับตัดไปซ้ายโจ 1 2เตะ
11-9 นะครับ 1 เจ้าโจยโสยกขึ้นมาเตะเรียบร้อยนะครับ
แน่นอน แน่นอนครับลูกนี้
เปลี่ยนทรง
โอ้โหเตะแรงครับนะครับ แรงเตะดีครับโจ
ครับฝากรายการ นี้ด้วยนะครับวันที่ 29 30 นะครับทำปกเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวผมจะโพสต์ลง วันนี้นะครับ ทางเพจนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ เหลี่ยมเสิร์ฟฟรีข้ามฟรีนะครับไม่มีบล็อกนะครับ double นะครับมีตัวสำรอง1คนนะครับ
9 11
9-11นะครับโจ ซ้ายโอ้ยิงซ้ายเจ้าต้นฟุกแต่เจ้าต้นฟุกยังลากเข้าไปได้เป็นแต้มหรือเปล่าโจ1 2
1 2ต้นฟุกหลุด อ้าวล้นไปเจ้าโจง่ายไหม โอ้โห
โอ้ เตะออกกระพลาดอีกแล้วครับเจ้าโจ
อีกแล้วนะครับเจ้าโจ
พลาดแต้มตลอดเลยครับโจโอ้โหโจยโสธร
FC ต้นฟุกครับขอบคุณครับ
ลูกง่ายๆครับ
ขอคนละ1แชร์นะครับ
ส้มหล่นครับทำไม่ได้ครับเจ้าโจนะครับ
ขอบคุณ FC ต้นฟุกนะครับ
ก็เป็นเจ้า
นี่ครับเสื้อดำนะครับเห็นหลังนะครับ
ต้นฟุกมีดวงไปนะครับ ดวงดีครับเจ้าต้นฟุกครับ
ต้นฟุกเตะดีมากครับต้นฟุกนะครับ
11 9
11-9ครับ
11-9นะครับ ตักไปเจ้าโจยกเข้ามาลูกนี้
1 2 เอ้านี่นะครับ
กระทืบ
เปลี่ยนส่ง
ขึ้นไปแล้วค่อย เขี่ยออกซ้ายออกขวานะครับนี่นะครับก็เดี่ยวนะครับ
สูสีนะครับ
ใช้เขียวได้ดีนะครับ
มี 12 เท่านะครับคู่นี้คิดว่านะครับ
9 11
9-11ครับสวัสดีท่านผู้ชม32ท่านนะครับ
9-11ตัดมาเอ้า
1
ฟุก1
2 ลูกนี้ลากไปกระทืบ
2 เอา
ลูกออกครับ
ลูกออกครับต้นฟุกออกแล้วครับเจ้าโจตามขึ้นมาแล้วครับ
เหลือเชื่อนะครับโอ้โห ตามขึ้นมาติดๆนะครับ
11 แล้วครับ
เจ้าโจนะครับ
10 11
10-11ครับ
10-11ว่าไงโจยโสธรตัดมาเอาแล้วครับต้นฟุก1
1
2
2
กระทืบโอ้
โอ้ยดักถูกทางนะครับเจ้าโจ
เจ้าโจขึ้นครับ
ถูกทางนะแต่ลูกมันไปแรงนะครับ
ลูกมันแรงครับ
ปริ้นออกข้างไปเลยนะครับ
แต่ดักทางได้ดีนะครับเมื่อกี้นะครับ
ภาพเสียงชัดเจนดีไหมครับ
11 10
11-10ตัดไปซ้ายโจ1 โจ 2หัวหยอดเป็นต้นฟุกเป็นแต้มหรือเปล่าฟรีบอล
หลุดไหมยังอยู่
โอ้โห
เป็นแต้มเลยนะครับ
ร้อยครับ ต้นฟุกสารคาม
ขึ้นแท่นแล้วนะครับคู่นี้นะครับไอ้ทุนได้เตะบะครับ เตะไปแล้วนะครับสำหรับพี่ทูนนะครับ
เกมเดียวเกม
อันเบสและข้ามหัว
แต้มเดียวเกมครับ
ใครชนะครับ
12 10
เป็นเจ้าอันนะครับ
ต่อ 10
เพราะว่า
โอ้โหออกครับลูก
มาเปลี่ยนเหลี่ยมกันตรงหน้างานนะครับเป็นฝาโดมยกให้เจ้าอันนะครับก็เลยขาด ไม่ขาดนะครับก็ถือว่าโอเคนะครับ สวัสดีป๊อกกี้นะครับป๊อกกี้ไปไหนไม่เห็นมาเลยเจ้ากำพล
10
ไปแล้วเหรอ
12
10-12ครับ
10-12นะครับ
ตัดมาเอาซ้ายต้นฟุก1
1
2แล้วก็ไปบาดนรกหรือเปล่านี่นะครับอาวุธถนัดของเขาเลยครับต้นฟุกครับปาดเต็มร่องนะครับ
2ลูกนี้ว่าไง ผม FC พี่ตินครับหน้าตาดีก็รอเก่งมีเมีย 2 คนโห
10 10 10
วันนั้นผมเห็น
10 10
3-4 คนนะครับ
10 10 2กัน
<laughs>
12
หยอกเล่นนะพี่ตินนะ
10
12-10 โจ 1โจยังอยู่
1 2 เจ้าโจลูกนี้หัว
ตีหัวนรกเอาอยู่ครับ
ถ้าติดเกี่ยวนะครับเกมเลยนะครับ
ยังไม่เกมครับ เกมนะครับ เอาแล้วครับยังอยู่ครับ
10-12
10-12 โจหนึ่ง
10-12 ครับ
ตัดมาสายโอ้ยต้นฟุกยังอยู่ครับแน่นครับลากเข้าไป
1 2
ฮับนี่นะครับระเบิดลงครับ
ดี
เตะดีนะครับเจ้าต้นฟุกนะครับ
เตะลูกล้นๆนี่เตะดีจริงๆครับต้นฟุก
12-10
2-10 ครับ
2-10 ลากเข้ามาเจ้า
2 ยังโอ้ย
โอ้โหยังอยู่ครับเจ้าโจยโสธร
เปลี่ยนทรง
เอาละครับ
อยู่บุรีรัมย์บอกสุฟังเด้อเดี๋ยวที่3เนี่ย12-4เนี่ย
เอาแล้วครับป๋าโดมบ่นแล้วครับเอาแล้วครับ
10-12
10-12 ครับ
บ่น ไม่
1
บ่นคู่ต่อสู้เขาดูอยู่นี่
2
เจ้าหนุ่มบุรีรัมย์เขาดูอยู่นี่ หนุ่มบุรีรัมย์เขาดูต้นฟุกอยู่นี่ เขาดูฟอร์มอยู่นี่เขาจะให้แก้อยู่นี่
กำพลเบอร์หนึ่งเหรอ
เฮ้ย
เบอร์หนึ่งนะครับวันนี้เจ้ากำพลไม่มานะครับ
12
โจหนึ่ง
1 2เจ้าโจล็อกได้ไหมตรงนี้
สอง โอ้
โอ้โห
โอ้ย
พลาดเองนะครับสำหรับเจ้าโจนะครับ
30 เกมครับ
ทำออกไปเองครับ
เกมนะครับ
ต้นฟุกเป็นฝ่ายชนะเจ้าโจยโสธรไปด้วยสกอร์
สรุปผลการแข่งขันนะครับเป็นเจ้าต้นฟุกชนะไปด้วยสกอร์ 13 ต่อ
13 ต่อ 10 แต้มครับ
10ใช่ไหม ต่อ 10 แต้มนะครับ
3-10 ครับ